หอมอีหลี หอมคัก สบายดีพี่น้อง อยู่กับช่องกินเที่ยวไปกับสาวลาว กินง่ายอยู่ง่ายตามสไตล์สาวลาว มื้อนี้เฮาสิพามาเฮ็ดกินแนวสะแหลงกัน <laughs> แจ่วหน่อไม้ส้ม ตำแจ่วหน่อไม้ส้ม ว่าสิจืนหมูพี่น้อง มีหมูสามชั้น ที่เฮาเฮ็ดหยังเกาะ ที่เหลือมื้อนั้นนะ ผัด ผัดใส่ยอดมะบวบหั้นนะ สาวเพียวก็สิมาจืนหมูแล้วก็ตำแจ่วหน่อไม้ส้ม อันดับแรกเฮาก็เอาหน่อไม้ส้มเนาะพี่น้อง ไปล้างแล้วก็เฮามาคั่วหน่อไม้ส้มก่อนเนาะ ไป ลงมือเลยเฮา พี่น้อง สาวเพียวกะหน่อไม้ส้มลงต้ม เฮากะใส่น้ำน้อยเอาเด้อ แล้วก็เฮาสิน้ำแห้งเฮากะคั่วจั่งหอมเนาะ งอมฝาไว้ก่อนให้น้ำแห้งก่อน เฮากะสิมาซอยหมูเด้อบัดนี้ ซอยหมูเอือบไว้เนาะ สิจืน ป๊า มีดข่อยปานกำปั้นแท้นี่ <laughs> คมบ่แท้ ตอนใหญ่ๆ โลด หมูก็มันหลาย เพิ่นเป็นหมูสามชั้นเนาะ อันนี้แหละมันจั่งตุ้ยดี <laughs> กินประจำตุ้ยอีหลีแหละพี่น้อง มาพี่น้อง สาวเพียวสิหมักหมู โอ้ เจ็บบ่า เอ้า สิเฮ็ดหยังละบัด โอ้ หลงหน้าหลงหลังเนาะ คนเฮานี่ก็ได้เนาะ <laughs> จะว่าแม่ใหญ่นี่มักจ่มได้ปะ สาวเพียวเป็นคนมักเว้าแบบจ่มนะพี่น้อง เจ้าอีหยังก็ อ้ายหนึ่งเว้า สาวเพียวก็ลืมละ ทั้งเฮ็ดทั้งจ่ม <laughs> มันเริ่มเฒ่าแล้วมันก็จ่มแล้วพี่น้องเอ้ย คนเฮา ตำกระเทียมใส่ จั่งหอม เบิ่งแหม กระปุกรสดีข้อยบักใหญ่หนึ่ง เอาใส่ลงไป อู้ เฮ็ดแนวบ่เฮ็ดละบัดนี้ <laughs> เอื้อมหมูใส่จานบัดนี้ <laughs> มันคือละคนได้ล่ะ เอาโลด เอาที่สบายใจ เอาอันนี้ รสดี เอาน้ำตาลใส่จักหน่อยก่อนนะ มีมดพร้อม เอามดลงไปโลด พี่น้อง น้ำแห้งแล้วเฮาก็สิคั่วให้มันหอม บ่มีผักแว่นแหมเนาะ กับแจ่วหน่อไม้ส้มต้องเป็นผักแว่น อันอยู่นาตีนบ้านนี่มัน เพิ่นไถ <laughs> ไถแล้วบ่มี ยังบ่ขึ้นนะ เพิ่นหากะดำนาใส่ พาเปอร์มานี่ พี่น้อง ได้ละ ตักออกบัดนี้ คั่วจนน้ำแห้งก็ได้แล้วพี่น้อง เริ่มเลย คั่วหมากเผ็ดใส่ก่อน <laughs> เฮ็ดแบบลูกทุ่งลูกทุ่งแบบนี้เลยแหละ คั่วหมากเผ็ดกับกระเทียมเนี่ย หม้อขางเก่านี่แหละ หม้อขางสารพัดประโยชน์ อันเดียวทั้งต้มทั้งทอด เฮ็ดของหวาน คั่วผัด อยู่นี่เบิดเลย นี่แหละ ใช้ให้มันคุ้มค่าเนาะพี่น้อง บ่ต้องไปเปลี่ยนหลายหม้อ อันอิหยังก็ครัวบ้านๆ แนวกินบ้านๆ เฮาก็เฮ็ดหม้ออันเดียวก็แล้ว ได้หมดทุกอย่างหั้นล่ะ ต้มแกงผัดทอดได้เบิด เฮาก็ดัดแปลงได้เบิดเนาะพี่น้อง โอ้ หมากเผ็ดก็เหี่ย อันได้แล้วพี่น้อง เฮาก็จะเอาหม้อขางไปล้าง มาทอดหมู <laughs> หม้อขาง 2 in 1 นี่พี่น้อง น้ำมันเหลือแล้วนี่ คั่วอันทอดไปโลด จืนไปโลด เดี๋ยวหมูเพิ่นมีมันอยู่ น้ำมันหมูก็จะออกมาอีก จืนของแท้ละอันนี้ คั่วเอาน้ำมันเพิ่นออก เฮาก็เอือบได้โดนเติบอยู่เด้พี่น้อง อันนี้ 10 ปลายนาที เอาลงไปเลยเนาะ ว้าย โอ้ย กันนี่แหละพี่น้องเอ้ย มันมีหนัง มันก็เลยแตก หอมแต๊ๆ หอมกระเทียม เอ้า จืนไว้นี่ มีอ้ายหนึ่งเพิ่นว่าหมูสามชั้น เพิ่นขอชั้นที่ 3 ที่เหลือสาวเพียวกินเบิดเลยเพิ่นว่า หนังมันเด้ออ้าย ชั้นที่ 3 <laughs> เจ้าสิกินหนังบ่ หนังมันก็แซ่บคือกันแหละเนาะ มีอ้ายหนึ่งว่า โอ้ย หมูสามชั้น มันสิได้ก่ายขั้นไดขึ้นไปกิน <laughs> มันสูงกว่ารถเมล์ หาเว้าไป <laughs> แต่ละคนก็ได้เนาะ เป็นตาจะหัวแท้เด้ อ่ะ งอมฝาไว้อีกพี่น้อง พี่น้อง บัดนี้ตำแจ่วหน่อไม้ส้ม <laughs> โอ้ คิดบ่ออก โอ้ อีนายนี่หนักเลย ใส่ผักแพว ผักแพวเด็ดมาหลายโพดบ่นี่ สะออนซ้อนแล้วเด็ดเอาเด็ดเอาเนาะ เสียดาย เด็ดมาแล้วก็ใส่บ่เบิด มันงามพี่น้อง เว้ย อันโทษ อันนี้แตกอยู่ตบๆ อยู่ ใส่หลายมันสิเขียวยงๆ เฮาก็สิใส่หมากเผ็ดอันป่นนั่นเด้อพี่น้อง เพื่อสีสันสวยงามและเผ็ดเพิ่มขึ้น แป้งนัว มาตำมัน พี่น้อง ใส่หน่อไม้ส้ม ใบมันต้นก็บ่ได้เอามาลวกพี่น้อง อย่าฟ้าวใส่เกลือเด้พี่น้อง แจ่วหน่อไม้ส้ม เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดก็ใส่เกลือเค็มอยู่แล้วนะ ซิมเบิ่งก่อนจั่งใส่ นะพี่น้อง ใส่ปลาแดกหน่อยหนึ่ง แค่นี้เด้อ บ่ได้ปรุงหลาย หน่อไม้ส้มเพิ่นมีความเค็มอยู่แล้ว ซิม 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 เผ็ด แซ่บ เอาพี่น้อง เฮียบฮ้อย แซ่บขนาดเลย อ้าว เฮียบฮ้อย พี่น้อง หมูเฮาก็ได้ละ เอา เฮียบฮ้อย โอ้ น้ำมันออกมาบักหลายนะ มาเด้อจ้าพี่น้อง กินนำกัน มา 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 ทุกผู้ทุกคนเลย มาเด้อพี่น้อง ผักแพวงามๆ รสแฮง บ่มีผักนะพี่น้อง เท่านี้แหละผักเฮา เอา แล้วเหรอพี่น้อง เอาพี่น้อง เฮียบฮ้อยแล้วจ้ะ มาเด้อกินนำกัน อยู่ฝั่งลาวฝั่งไทย อยู่เมืองนอกเมืองนา มากินนำสาวเพียวเด้อ เอา สาวเพียวก็ขออำลาพาจากพี่น้อง ขอขอบคุณขอขอบใจทุกท่านหลายๆ ที่เข้ามาติดตามรับชมกัน ใผมักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ นะพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี